สวัสดีค่ะ ก็เกมวันนี้นะคะ ไม่ถือว่าค่อนข้างโอเคนะแต่ว่าไม่ได้ดีขนาดนั้น พัตต์วันนี้ไม่ค่อยเข้านะคะ ตีเหล็กก็ไม่ได้ใกล้ขนาดนั้นนะคะ5เบอร์ดี้เราได้มาจาก
เราตีเข้าไปใกล้ใช่ไหม เหมือนเดิม
ตีเข้าไปใกล้ด้วยค่ะแล้วก็ในระยะที่มันโอเค ระยะทำเบอร์ดี้อะ5 หลา 4 หลาก็มี2โบกี้ที่เกิดขึ้นนะคะมันเกิดขึ้นโดยไม่ทันระวังตัว มันไม่น่าเสียเลย แต่ว่าหลุม 18 นะคะ มันสุดวิสัยจริงๆ มันก็ต้องยอมรับสภาพนะคะ เพราะว่าตีเข้าไปแล้วเหมือนมันไปติดรอยเท้าในทรายนะคะ มันเป็นรอยเท้าที่เกลี่ยไม่เรียบค่ะ มันก็เลย ยอมรับสภาพ ก็ถือว่าคุ้นเคยกับสนามนี้พอสมควรเลยนะคะ คิดว่าแผนตีเหมือนเดิมอะตีเหมือนทุกวันที่ตีมานะคะ คิดว่ามันดีอยู่แล้วที่ธงอยู่ที่อะไรแล้วแต่ณ
ในแต่ละวันใช่ไหม ลมสภาพลม
วันนั้นด้วย มีมากค่ะที่นี่ลมแรงมากๆนะคะ ก็ ลมซ้ายมาขวาแรงๆนี่ก็คือต้องเผื่อประมาณ 10 หลาจากธงได้เลย เผลอๆไม่พอด้วย <laughs> มั่นใจมากค่ะ ก็เล่นตามเกมเหมือนเดิมคิดว่าทำได้ค่ะ ก็ในวันสุดท้ายจะมีการถ่ายทอดสดนะคะ ฝากติดตามที่ Facebook นะคะของ Thai LPGA นะคะ ก็ติดตามซิมแล้วก็พี่ๆเพื่อนๆด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะขอบคุณ